สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ของที่นี่วิถีชาวบ้านแสงทองพารวย
ค่ะ
เนาะมื้อนี้ก็เฮาก็มาตามต่อปู่ตาแฮกเนาะคือว่าเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงมาขอโชคขอลาภกับปู่ตาแฮกที่อยู่หน้าอยู่ตรงนี้
ครับ
หลังจากที่ผ่านมาเนาะสามงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเขามาทุกงวด
บรุษ บรุษพงวด
บ่หลุดพองวดเนาะสามงวดติดๆมานี่
ครับ
ก็เลยมื้อนี้มาตามต่อเป็นงวดที่สี่
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขารับชมหรือว่าเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อผู้ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็แสงทองพารวย
ค่ะ
ผู้ปัญหาแนวทางโชคลาภให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหรือว่าพิจารณาซอยกันไปดุลพินิจเบิ่งบางเทื่อบางที่เป็นไปได้เนาะเราก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นหรือว่า
ครับ
ปู่ตาแฮกที่เพิ่นดูแลรักษาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็เพิ่นก็คงสิมีความเมตตาดลบันดาลโชคลาภให้พี่น้องให้ เอฟซีเนาะ
เกือบแตกสามตัวเนาะ
เกือบสามตัวเนาะโอ้ก็ถือว่า
เกือบได้สร้างศาลใหม่แล้ว
เกือบได้สารใหม่แต่ก็บ่เป็นหยังขอเพิ่นเจ็ดงวดอยู่
ครับ
นี่ของงวดที่สี่แล้วเนาะ
งวดที่สี่นี่คือคือเป็นงวดที่สี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็
คือว่าเท่าความเนี่ยจุดธูปได้ศูนย์ศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปด
โอ้ยขาดแค่ตัวเดียวเอง
แต่มันก็มาออกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าห้า
พลาดตัวเดียว อืมก็เลยว่าแต่เมื่อคืนอ่ะก็ก็น้อยเนาะค่อยบ่อยฟังเนาะเขาฝันเนาะ
ครับผมมา
ฝันดีเนาะ
ฝันกับวันฝันดีอยู่เพิ่นฝันว่าได้มานี่ละเมื่อคืนนี่
ครับพี่น้องครับสามงวดติดครับพี่น้องครับสาม
ค่ะ
เอาเนาะเอาพี่น้อง
งวดติดติดแบบตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ
เออ
คอมเมนต์สุดๆนะครับพี่น้องในชั่วโมงนี้นะครับพี่น้องครับแล้วเราไปตามต่อครับพ่อเดือนพาพี่น้องครับตามมาครับพี่น้องครับตามมาครับ
มามาขอโชคขอลาภนำกันเนาะอืมมามามา
มาเลยค่ะ
นะครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ศาลปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับศาลปู่ตาแหกสามงวดติดครับพี่น้องครับ
นี่คืองวดที่สี่เนาะ
ครับก็เราเรามาตามต่อพี่น้องครับงวดที่สี่นำกันนะครับพี่น้องครับบรรยากาศตรงไร่ตรงหน้าลมเย็นๆครับพี่น้องครับ
นี่งวดที่สี่เลย แต่เทียนบ่ได้เนาะมีลม
เอาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องครับวันจันทร์เนาะตามเพื่อนบ้านตำราวขำโค้งเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นฮึยังล่ะ
ยังล่ะ
เดินมาจากทางใดล่ะ
เอา ปูปูเคียงลุกเลย
ปู่ลงมาหาที่นี่
อืม
ปูมาหามาเตือนแล้ว
เออมาเตือนมาบอกเด้อ
เขาบอกแล้วนี่ ใน
อืม
จุดตูบอกเก่า
ก็บอกแล้วล่ะว่ามาทำความสะอาดให้เงินซานเพิ่นให้มัน
อืม ครับพี่น้องครับ
นะสั่นบทบ่พอ
ถือว่าปู่ตาแหกนี่ครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ครับพี่น้องครับไปเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง
ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า
มันสิแสดงให้เห็นเนาะ
นี่คือ แสดงให้เห็น แบบเป็นโตเลยเนาะเป็นเป็นโตคนเลยเนี่ย
ครับ โอ้บรรยากาศร่มมากๆครับพี่น้องครับ ปกติ
มีลม
ร่มต้อง ต้องต้องหลายเนาะ
ก่อนก่อนเฮาสิมานี่ลมแรงเนาะ
แม่นก่อนจะทำพิธีนะครับพี่น้องครับ
นี่ถือว่าลมมันงด
แต่ว่าอยู่ข้างๆร่มร่มบ่หลายเลยนี่
อืม
ดูดูดูพี่น้องเด้อ
นั่ง เอาหมากเอาหมากกับพูน นั่งตาม
มากับพูน
อยู่ไส
พูดในถุงยามเถายายเนี่ยเออเอาหมาก
เออมากับพูน
เออมาว่างในคนนางธรณีฉัน มันจกออกเลย มันมี ได้เลย
ไหนปูลาปูยาเอ้ยสารตาแหก ลูกหลาน
เห็นไหมเห็นนั่นละ
คนไหนมารบกวนในมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาบ่
เฮ็ดมาเลยละมูล
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำ
เอา
ไป
โอ้ เอาเลย ทำไหนละ โอ้ยกินทำนี้ไปก่อนลูกหลานกันได้น้อยโชคลาภก็ได้บ่ทันหลาย มีน้อยกินน้อยไปก่อน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าตา แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางภูมิให้ภูมิหน้าก็ดีตลอดทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายที่ ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่ตรงนี้หรือว่าบริเวณนี้ก็ดีมื้อนี้ผู้ข้าเองพ่อเดือน ก็ได้มาหา ปู่ตาเจ้าตาหรือว่าปู่ย่าตายายที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้เพื่อจะมา
ปู่ตาแหกเนาะ
ปู่ตาแหกเนาะปู่ที่มีชื่อมีเสียง ปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละได้มาฮอดมาถึงมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ยคือเก่าเด้อ
บ่ได้มา
เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่ ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองทุ่มครึ่ง ขอบารมีเจ้าปู่ตา หรือว่าปู่ตาแหก ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณีเจ้าแม่คงคาก็ดี ภูมิให้ภูมิหน้า ที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้ก็ จงเป็นบันดาลหรือว่าไปเบิ่งไปเหลียวไปจับใส่ให้ลูกหลานให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีชัย ได้มีอยู่มีกินมีใส่มีซอยในเด้อขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล รอบนี้ก็เป็นรอบที่สี่
อืม
ขอให้ ปู่ เจ้าปู่เจ้าตาหรือว่าปู่ตาแหกก็ดีก็ขอให้
ปู่เพิ่นมานะ
เขาปังปังเฮงเฮงคือเก่าเด้อปู่เด้อขอสามโตตรงๆ วันนี้ครับได้มาหอดมาเติงก็มีถวายน้ำแดงน้ำเปล่าได้ปูเด้อนี่มาก็มาปูบุรีก็มี มาให้ปูไอ้ เที่ยว นิ้ว
พี่น้องพิมพ์สาธุสาธุไว้เลย
ปูเด้อสูบยาก่อนเด้อ
เออขอยาให้เราเลย
แห้งอืม ได้มีเหือมีแห้งได้ดีอกดีใจลูกหลานก็บ่ลืมบุญคุณดอกถึงได้น้อยก็กินน้อยไว้ก่อนปู่เอ้ย
เกือบได้สร้างศาลใหม่เกือบสามตัวแตกนี่ว่า
เกือบนี่ละอีกขอน้ำปูน่ะเจ็ดงวด
งวดนี้ขอให้สามตัวเนาะจะได้มาสร้างศาลให้ปู่ใหม่เนาะ
เออสิได้เฮ็ดศาลให้ใหม่ล่ะผุพังไปหมดแล้วนี่ปู่เอ้ยจะได้ดลบันดาลคือเก่าเด้อขอให้เขา
แม่น
ตรงๆคือเก่า ซอยลูกซอยหลานซอยพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเป็นผู้ที่ มันตกทุกข์ได้ยาก ลำบากยังก็มีหลายอยู่ขอ ปู่จงดลบันดาลช่วยเหลือ โชคลาภนั่นละ ให้มาส่งยาเด้อปู่เอ้ยขอจงดลบันดาลโชคลาภให้ สาธุสาธุสาธุ พระนาง
ลมมา
มาแล้ว
จะ จุดธูปจุดหยังเรียบร้อย ลมมาเลยมากครับพี่น้อง
อืมลม หน้าหนาวว่า นั่งนั่ง อืม
จิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ
มันนี่เหรอนี่เนาะ
นี่เอาเอาเอาหนีไปนี่กล้วยกล้วย
กล้วยดีกว่าวะเนาะ
กล้วยไปวางเลย
อืม
วางข้างๆก็ได้ เอออย่างเงี้ยวางไว้อย่างเงี้ย โอเคครับ
สาธุสาธุสาธุเอ้ยเจ้าปู่เจ้าตา เจ้าปู่เจ้าย่าก็ดี บิดามารดาปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนางธรณีเจ้าให้เจ้าหน้า มาขอโชคขอลาภขอ เป็นเลขเด็ดเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่ยี่สิบเจ้าปู่เอ้ยเจ้าปู่เจ้าตาไปมีความเมตตาช่วยเหลือ ให้เขาคือเก่าได้ปู่เด้อขอ เจ็ดงวด รอบนี้เป็นรอบที่สี่เป็นงวดที่สี่ก็ หรือว่าเจ้าปู่เจ้าตาปู่ตาแหกก็ดีที่อยู่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางก็ดีจงดลบันดาลเปิดทางเปิดโชคลาภเปิดการเงินการงานให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เป็นได้มีอยู่มีกินมีใส่มีซอยในเด้อขอเพิ่งว่ามีขอเสียงโชคเสียงท้ายโดยธูปมงคลนี่ล่ะปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ฮู้ขอให้เห็นในธูปนี่ล่ะขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อจะได้เฮ็ดเงินให้ใหม่เฮ็ดเงินเฮ็ดซานให้ใหม่เด้อปู่เด้อได้ก็ดลบันดาลสาธุขอให้เขาตรงๆคือเก่าขอเจ็ดงวดได้ก็ช่วยลูกช่วยหลานเพื่อจะได้เฮ็ดศาลสร้างศาลให้ใหม่
อืม เอา พ่อเดือนว่าฝันจังไดเนี่ยมันสิมาเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่เพิ่นเพิ่นอยากกินอันนี้ไหมเพิ่นอยากกินบักสมเกียงไหมสมเขียวหวานเฮาน่ะไหม
อืม
แต่เมื่อคืนในมานี่ล่ะมานี่มามาทำความสะอาดให้เพิ่นเนี่ยทางต้นไม้ต้นหยังแถวๆนี้นี่นะ
ตามความฝันนี่บ่
เออตามความฝันเมื่อคืนนี่ก็มีเจ้าของนาเพิ่นมานำเจ้าของนาเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นพามาเฮ็ดนะ
อื ม ครับ
แต่บัดนี้ว่ามามาขอโชคจังซี่ล่ะเอาธูปมงคลมานี่ล่ะแต่ธูปมงคลน่ะมันไปอยู่ในหน่วยหน่วยสมเจียงน่ะแม่หน่วย
สมเพียง เขียวหวาน
วานน่ะแม่เออพอดีเถาย่านี่ก็เลยไปดึงออกมาทีแรกว่าสิวางไว้ว่าสิสิขอโชคขอลาภเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าธูปนั้นไปอยู่ในในหน่วยสมเกียงสมเขียวหวาน
โอ
ก็เลยถอดออ้กมาก็เลยว่านั่นได้นั่นได้ว่าถูกว่าก็ว่าสิมาขอเลขนี่นี่ล่ะสิมาขอโชคนำเพิ่นนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ก็เลย
ครับ
ได้ถางป่าถางหยังแถวนี่ล่ะถางต้นไม้ต้นไหลออกว่าทำความสะอาดเจ้าของนาเพิ่นพามา
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็เลยฝันเกี่ยวกับอยู่นี่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่
โอ้
ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าคันเป็นไปได้คันได้สมเกียงก็มาหมายเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังปู่เอ้ยขอก่อนงวดนี้
แต่ว่าปู่ ลูกหลานก็หลงลืมเนาะ
ลูกหลานก็ลืมก็ว่าล่ะงวดหน้าค่อยกินงวดหน้าสินำมาให้กินคือเก่าล่ะขอแต่ได้ทุกทุกงวดนั่น
<laughs> แม่น
งวดละน้อยละหลายก็กินไปก่อนได้ก็ได้ผู้ละน้อยเนาะได้บ่หลาย
อ๋อตัวนี้คือเขาเป็นความฝันเนาะ
เป็นความฝันเด้อตัวนี้เพราะว่ามันฝัน
อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นลุ้นเลขธูปด้วยกันก่อน
เราลุ่น เลขถูกนำกันเบิ่งอ๋อ
เอาเอาให้แหน่พ่อเดือน
ตัวแรกมาเนาะค่ะพี่น้องคะตัวแรกน่ะจะ
เอาให้แหน่
ตัวจังได
เป็นแปดเนาะค่ะ
ตัวแรกเนาะตัวแรกก็เป็นแปด
ตัวแรก อืม
ครับ
น้องเราหล่นตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองโอ้ยรอลุ้นไปนำกัน
เลขก็งามคือเก่า
โอ้เลข
งามล่ะปู่
เลขสวยคือ
งามแฮง
เพิ่นให้ตัวใดก็ตัวนั้นล่ะปู่เพิ่นไปเบิ่งให้ไปวิเคราะห์ให้แล้วล่ะไปจับใส่แล้วล่ะวันจันทร์เด้อปู่เด้อวันจันทร์ที่ยี่สิบนี่ล่ะที่ฮอดนี่
เก่าเนาะ แม่น แม่นรอบสองทุ่มครึ่งเนาะ
เราพัฒนารอบสองทุ่มครึ่งเลยปู่พุ่นละข้ามโค้งไปฟังเล่าพุ่นละออกรางวัลออกฉลากอยู่พุ่นละให้ปู่ไปเบิ่ง
โอ้งามแฮง
จับใส่ให้ลูกหลานให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำแน่
ครับ
อืมพอได้
ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเนาะ
ให้เขาสามตัวตรงๆนะปู่เด้อจักงวด
ขอให้สามตัวตรงๆ ลูกหลานบ่แต่ เอฟ ซี ก็สิร่วมทำบุญ
เออ
ซื้อหมากผลไม้รากไม้เนาะมา
สั่ง
เฮ็ดเฮือนให้อยู่ใหม่เฮ็ดเฮือนซ่านเออเฮ็ดซ่านให้อยู่ใหม่พอได้
ให้แล้วก็เฮ็ดศาลให้ใหม่
เศร้าห่มเศร้าแดดเศร้าฝน
ฝนตกมาก็สิบ่ได้เปียกเนาะ
ฝนตกมากก็สิบ่ได้เปียกแดดมากก็สิบ่ได้ร้อน
ในขอให้
อืมพี่น้อง แต่ก็ขอสามตัว
ให้เห็นให้ชัดเจนในรูปในธูปเล่มนี้เนาะ
อย่าปิดอย่าบังให้ชัดให้เจนได้ตัวเลขก็อย่าให้ เป็น ปริศนาหรือว่าอย่าให้ได้แป้เด้อให้ตัวใดก็ให้ตรงๆเลยให้เห็นชัดเจน เออมาแล้วตอนนั้นแปดแปด
แปดศูนย์เหรอ
แปดศูนย์ จะเป็นศูนย์ละ
โอ้งามแฮงธูป ฝันดีบ่
โอ้โหเรื่องแล้ว
บ่ อืม ครับเมื่อคืนพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะได้รับโชครับชัย
บางคนก็จะ บางท่านก็สิได้หรือบ่บุเนี่ย พี่น้อง
ศูนย์เก้าตรงๆเนาะศูนย์เก้าแหม
ถูกไป
ศูนย์เก้าตรงๆเนาะก็ถือ
ครับ น่าจะว่าศูนย์เก้าห้า
ได้สามตัวตรงเนาะ
แม่น
<laughs>
ออกห้าศูนย์เก้า แต่จุดธูปได้ศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์เก้า
น่าสิว่าศูนย์เก้าแปดเนาะผู้เดือนเนาะ
แม่นคันศูนย์เก้าแปดเขาสามโตเลยเถอะ
โอ้ยขนาด พอแม่นสามปีก็ยังได้สามตัวอยู่เนาะ <laughs> โอ้ยคนโชคดีไปจังได๋ก็โชคดี
เฮ็ดจังไดก็ได้เนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อ
ดวงเฮากำลังขึ้นเนาะ
ดวงดวงกำลังมา
แม่น
อืม
นี่เลขธูปนี่ก็งามเลยนี่เพราะว่างามอีกแล้วนี่
เออแต่
อืมบ่ค่อยชัดเนาะ
แต่บ่ค่อยชัดเนาะ ถ้าชัดส่ำนี้ละ
ครับ
เที่ยวนั้นก็จังซี่ละ อืม
โอ้แปด แปดเก้าบ่
เดี๋ยวปู่เด้อมารอบหลังพุ่นละวันที่
กัดเจ็บจะได้นี่
วันหยังวันข้านวันพุธพุ่นละ
วันพุธเนาะ
เดี๋ยวสิ หาพวงมาลัยมาถวายให้ดอกปู่เอ้ย
ไม่ใช่ แม่นพวงมาลัยผลหมากรากไม้ล่ะ
หา ผลหมากรากไม้ มาถวายให้อยู่ให้กิน
มื้อนี้ก็ลูกหลานก็หลงลืม
มื้อนี้ก็ฟ้าวแน่ลืมคือว่าล่ะ ก็มันก็อย่าถือโทษโกรธเคืองเด้ออย่าถือสมถือสาลูกเต้าเหล่าหลานนะ บางทีบางทีมันก็อาจสิหลงสิลืมเป็นไปได้
ครับ
มันก็ขอจังใดก็เที่ยวหน้าเที่ยวหลังก็บ่ลืมดอก ที่หามาให้อยู่ให้กินอยู่
อย่าทักอย่าถ่วงเลยเนาะ
อืมอย่าทวงอย่าเตือนใดอย่าทักอย่าทวงอย่าว่ามารบกวนอย่าว่ามาลบหลู่เด้อปู่เอ้ย
อืม แม่
มาด้วยความ
หัว
ศรัทธามาด้วยความเชื่อ
อืม
ปู่เพิ่นก็สิเมตตาและสงสารเราอยู่ดอก
มันก็คงจะมีความเมตตาช่วยเหลือเนาะพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลาน
ครับ
อึดๆอยากๆไม่ได้อยู่ได้กิน พอได้มีเงินใส่เงินซอยเล็กๆน้อยๆค่ากับข้าวค่า ลูกหลานไปโรงลำโรงเรียน
โอ้เลขงามอีกแล้วแปดศูนย์เก้าน่าจะเป็นตัวเก่าแล้วมั้งนี่มันแปดศูนย์ศูนย์บ่
บ่ฮู้เลยยังว่าถ้าเบิ่งบ่มันเป็น
แปดศูนย์หก
เออว่าหกมันคืออยู่
โอ้งามดี
หรือแปดศูนย์ศูนย์
นี่ศูนย์บ่
บ่สุดก็เก่าแล้วผมว่า
หรือตัวเก่าอ่ะ
น่าจะเป็นตัวเก่า ตัว ตัว
ตัวเก่ามันศูนย์เก้าแปดนะ
ศูนย์เก้าแปดตัวนี้แปดศูนย์เก้าตัวนี้
แปดศูนย์เก้า
แม่นคักๆโอ
เออ้
เอาตัวกลับ
เป็นถูกตัวเดิมเป็นเรื่องที่ ถ้าออกมาเป็นเก่านี่แสดงว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญเป็นเรื่องที่อภินิหารอีหลีเนาะผู้เดือน
ตัวเก่าเลยนะพอมันเนาะเมื่อนั้นก็ตัวเก่า
แม่น
แม่นบ่ปู่เอ้ยสลับตำแหน่งซื่อๆเนาะแค่ว่า
แค่สลับตำแหน่งซื่อๆเนาะ
จังได้ก็เก่าครับ บ่แม่นศูนย์หรอก
แม่นบ่
หัวมันหัวมันกลมแหม โอ้ จังได๋จัง ปู่เพิ่นแสดงอภินิหารแล้วได้ท่านพ่อเดือน
แม่นอยู่เลยเนาะเมื่อคืนก็ฝันว่าฝันว่าได้มานี่ล่ะ
โอ้
ได้มาหาเพิ่นนี่ล่ะ ก็ได้ทำความสะอาดให้เพิ่นว่าเที่ยวทางเข้ามาเก่าบ่
เก่าอีหลี เก่าครับ เพราะบ่เก่าก็แปดอะ อาจจะเป็นเก่า
เก่าแล้วหลายกว่า
แม่นเป็นเก่าเก่าโอ้ยพี่น้องขนคิงลุกเลย
เป็นเก่าเป็นเก่า ตัวแปดบ่แม่นดอกบ่แม่นแปดดอกเก่า
คนขนคิงลุกยาวๆเลยพี่น้อง
เก้าแปดศูนย์เก้า
โอ้เป็นไปได้ไงเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง งวดมือ
เนาะ
มือวัน มือวันศุกร์เนาะ
วันวันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ พอเดือนมาจุดก็ได้ศูนย์เก้าแปดครับพี่น้องครับศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แล้วหลังจาก เลขออกเนาะ
เลขออกแล้วเมื่อคืน
มื้อนี้นะครับพี่น้องครับเป็นวันเสาร์ช่วงเที่ยงๆนะครับพี่น้องครับ เรามาตามต่อนะครับพี่น้องว่าจุดธูปมงคลจุดธูปเทียนใต้ขอปู่ตาแหกครับพี่น้องครับ
ปูตาแหก
ได้แปดศูนย์เก้าครับพี่น้องเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมแล้วพี่น้องครับโอ
เลขตั้วเก่าเลยเนาะ
เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องครับเป็นไปได้ยังไงปู่
เป็นไปได้จะได้ นั่นเป็นศูนย์เก่าอีหลี
ปู่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วเด้อพี่น้องครับ
แสดงปาฏิหาริย์ในหูเห็นเด้อนี่
ปู่เพิ่นเฮ็ดให้เห็น
มาหอดก็จักยังเลยอ่ะ
โอ้ ขนคิงลุกเลยไหมพ่อเดือน
บ่
ขนคิงลุกยาวๆเลยไหม
เออปู่เพิ่น
โอ้บางทีเราพ่อเดือน
เพิ่นสิซอย จน
ขนคิงลุกยาวๆเลย
จน ฮอดเจ็ดงวดคือว่าล่ะขอเพิ่นเจ็ดง้วดแล้วปู่เอ้ยปู่ตาแหกก็ดีสิได้เฮ็ดเฮือนให้ใหม่ล่ะให้งาม
โอ ย ขนลุกซูเลยครับพี่
กว่านี้เลย
นี่ขนลุกอีหลีเด้อพี่น้องนี่
น้องครับนี่ ขนลุกนี่
อืม
ขนลุกซูเลยยังวะนี่
อืม
โอ้แปดศูนย์เก้าพี่น้อง
ปู่เอ้
เลขตัวเดิม
ย เด็กตัวเดิมเนาะ
เป็นเรื่อง
ขอสามตัวในเด้อปู่เอ้ยจักงวด
คอยเขาสามตัวเด้อปู่เด้อ
เออ เข้ามือวันจันทร์นี่ก็สิได้ยกให้มือวันจันทร์นี่ล่ะจานนี่
แม่น
อืมให้ได้อยู่ได้เศร้าเลยบ่ต้องท่า เจ็ดงวดดอกกันเขาวันจันทร์ทับโตตรงๆนี่ก็ยกให้มือนั้นเลย
ยกให้มื้อนั้นจั่งใดมื้อ้นั้นมันมื้อแลงยามมื้อแลงออก
โอ
เออยังมา
ต้องมื้อใหม่
แม่น
แรงเนาะ
แล้วเนาะ
เป็นวันอังคารเนาะเป็นมือนั้น
มือใหม่
เออ
พอดีเลย
แม่น
แม่น
เป็นวันที่
<laughs>
เขายกศาลพอดีล่ะ
ครับเอา
แมน
เอาเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ
เดี๋ยวรอพ่อเดือนสรุปอีกเทื่อหนึ่งนะคะ
แมนเออเอานี่ละตัวเลขก็
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญพ่อเดือนครับผม
ครับก็สิขอสรุปตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาปู่ตาแฮกคือเก่าเพื่อจะมาขอโชคขอลาภที่ลาวพัฒนาข้ามโขงในวันจันทร์ที่ยี่สิบเนาะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือจตุมงคลคือเก่าเนาะก็ขอปูก็คือได้ศูนย์
บ่แม่น
แปดศูนย์เก้าเนาะแปดศูนย์เก้าเลขธูปผมก็เลยเขียนแปดศูนย์หกให้นำยันเก้ามันกลับหัวลงเป็นหกเลยเขียนแปดศูนย์หกส่วนสองตัวเนาะตัดให้ก็คือแปดศูนย์ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็แปดเก้าตัวนี้กับตัวนี้เนาะส่วนศูนย์เก้าก็ตัวนี้กับตัวนี้ส่วนทางนี้ก็คือแปดหกตัวนี้กับตัวนี้กับศูนย์หกตัวนี้เนาะนี่คือยานเก้ามันกลับหัวลงเป็นหกก็เลยเขียนแปดศูนย์หกให้นำตัวหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ที่เบิ่งแล้วหรือว่ารับชมก็ใส่ดุลพินิจหรือว่าพิจารณาเด้อเพราะ
แคปเนาะค่ะ
พี่น้องที่แคบแคบ
ว่าที่นี่วิถีชาวบ้านแสงทองมาโรยก็เฮ็ดเป็นเพียงแนวทางซื่อๆให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็เพื่อนำไปวิเคราะห์เบิ่ง
เขาก็บอกว่าเลขจากตัวใดเนาะ
ก็บ่ฮู้สามารถสิฮู้ได้แต่ว่ามันสิออกตัวใดผมเองก็
เราบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันเนาะ
เออบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันนะ
ค่ะ
ก็คือให้ใช้
เป็น
ดุลพินิจหรือว่าวิจารณญาณ
เราเฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นเพียงแนวทาง
ค่ะ
ครับ
มักก็ตามบ่มักก็เลื่อนผ่านไปก็บ่เป็นหยัง
พี่น้องน่าที่ พี่น้องท่านใดติดตามกันน่าสิได้ได้ฮู้ได้เห็นเนาะ
เออผู้ใด
อืม
ว่าปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์
ติดตาม ว่าปู่ตาแฮกนี่
แม่นอีหลี
เข้าสามงวดติดๆเนาะตาม
<laughs> นั่นก็
ค่ะ
สามงวดติดๆนี่เป็นเป็นรอบที่สี่นี่งวดที่สี่ก็
ครับ
สิเข้าหรือสิหลุดก็
ธูปแถมธูปมาบังบังเอิญมาตรงกันเป็นตัวเดียวกันเลยนี่
เอาก็รอลุ้นไปนำกัน เออเป็นตัวเดียวกันกับ
กับของ
ที่ผ่านมาเนาะ
ที่ออกศูนย์เก้า
ที่ออกศูนย์เก่ามาขึ้นเนาะ
ครับผม
วันนี้ไม่จุดวันนี้ก็ได้แปดศูนย์วันนี้แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้าเป็นเลขตัวเดียวกัน
เป็นเลขตัวเดียวกันทั้งสามตัวเลยเป็นละว่าเบิ่งแล้วก็
ครับ โอ้
พี่น้องมักก็ตามบ่มักก็เลื่อนผ่านไปนะ
เอาเดี๋ยวให้พอเดือนเท่าเท่าความเก่าความหลังตั้งแต่แต่งวดแรก พี่น้องอาจจะเข้ามาใหม่ว่าไปมาจังไดจังไดมาขออยู่นี่เราถึงเลยแม่นถึงสามงวดติด ให้พ่อเดือนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
แต่เริ่มแรกเนาะเริ่มแรกนั่นก็ก็คือจะมาเฮ็ดนาอยู่นี่ละก็เลยเจ้าของนาเพิ่นบอก ว่าคันผู้ใดมาเฮ็ดนาอยู่นี่นี่ห้ามไปตัดไม้หรือว่าไปปั้นน้ำปั้นหยังบนใดบนหนึ่งน้ำมันไหลอยู่ไสก็คือปล่อยมันไหลมาคือเก่ามันน่ะนะ
อืมบ่ต้องไปเฮ็ด
เพิ่นบ่ให้มาปิดมากั้นน่ะนะบ่ให้มาเฮ็ดหยังเลย
ครับ
เพราะว่าโพนตาแหกเพิ่นนี่เคยปรากฏให้เห็นแบบเป็นโตคนก็มีเห็นเป็นงัวเป็นควายก็มีจังซี่นะ
โอ
อืม
แต่เฮียนอีหลีอยู่ตรงนี้จนเจ้าของนาเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดหยังเลยนะ
้ แสดงว่าแสดง ครับ
เออบัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นย้ายจากจากโพนนั้นมามาไว้นี่
ครับ
ก่อนสิได้ย้ายน่ะก็เจ้าของนาเพิ่นล่ะมันบ่สบายเนาะเพิ่นปู่ตาแหกนี่ล่ะไปอันนี้เพิ่นจักเพิ่นมาเฮ็ดผิดหยังดอก
ครับ
ต้องได้ไปเบิ่งหม้อเบิ่งยามก็เลยเพิ่นว่าผีตาแหกอยู่หน้าล่ะอืมมา
อืม
จับมาซูนเพิ่นว่าก็เลยได้ไปเบิ่งหม้อเบิ่งยามก็เลยเห็นแล้วก็เลยได้ตกได้แต่งให้ได้ย้ายเพิ่นมาอยู่นี่นี่จงได้เศร้าเท่าเสมอนี่
อืม ครับ
อืม
ก็ถือว่าเฮียนแห้งอยู่ก็เลยบัดนี้เจ้าของนาเพิ่นว่าลองลองไปขอโชคเบิ่งเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าในโพนตาแหกนั่นเพิ่นว่าอยู่หน้า
อืม เพิ่นบอกเลย
เออเพิ่นบอกเจ้าของนาเพิ่น
แสดงว่าเจ้าของที่นาเดิมนี่เพิ่นจะปู่ตาแหงนี่จะให้โชคคนมาหลายงวดแล้วล่ะ
มาหลายแล้วก็แต่เฮาบ่ฮู้ซื่อๆ
ตั้งแต่ ตั้งแต่อดีตเนาะ
ตั้งแต่พุ่นน่ะล่ะตั้งแต่สมัย
ครับถึงเราได้บอกให้ไปขอ
เออให้มาขอลองๆเบิ่งเพิ่นว่า
แสดงว่าปู่ ตาแหกนี่แม่นอีหลี
ก็เลยมามาหน้าสองคนกับตายายก็เลยลองๆขอเบิ่งก็มันก็ของอะไรก็เข้าเลยนะก็มัน
ครับ งวดแรกพ่อเดือนจุดธูปได้ตัวใด
เก้าสี่
เก้าสี่ออกเก้าสี่ตรงๆเลย
เจ็ดเก้าสี่เลขสามตัวไหม
โอ
มันก็เล้ยมันก็ออกเก้าสี่พอดีตรงๆมื้อนั้นน่ะ
ครับ
เลยมารอบสองอีกก็เข้ารอบสามก็เข้ามาขึ้นนี่
รอบที่สองนี่พ่อเดือนมาขอได้เก้าหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะ
ได้ เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
ไปทั้งไทยทั้งลาวเลย
ถึกเขาทั้งไทยทั้งลาวเนาะก็ถือว่าโอ้ปู่นี่เพิ่นมีความเมตตาอีหลีแหละซอยเหลือพี่น้อง
ครับ ครับผม
เอฟซี ลูกเต้าหล่อหลาน
แล้วงวดที่สามคือเป็นมื้อคืนที่ผ่านมาของวันศุกร์
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ศูนย์
ศูนย์เก้าตรงๆอีก
ศูนย์เก้าเนาะก็ถือว่า
จักสิให้แม่นส่ำใดเนาะพี่เด้อพ่อเดือนเนาะ
ผมก็ว่าเชื่ออยู่ดอกว่าปู่นี่เพิ่น
แล้วก็งวด เอายกขึ้นให้พ่อเดือนสรุป
นี่ก็คืองวดที่สี่เนาะนี่เนาะก็คือรอบที่สี่วันจันทร์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เว้าความฝันอีกรอบหนึ่งอ่ะเป็นเลขความฝัน
เดี๋ยวก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าว่าได้มานี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ ครับ
ว่าเอาผลไม้เอาหยังมาเลี้ยงเพิ่นนะแต่ผลไม้บัดเห็นแต่บักสมเขียวหวานได้บัดนี้
ส้มเขียวหวาน
กับวันนี้ว่าสิแต่งนอว่างไว้แล้วล่ะว่าสิว่าสิเลี้ยงเพิ่นพอดีมันมีธูปมงคลนี่เสียบอยู่ในหน่วยบัก
เกลี้ยง
เออสมเกียงนะ
ส้มเขียวหวาน
เห็นเห็นเลขบ่
เนื้อบ่ทันได้จุดก็คือเสียบ
บ่
อืม
ไว้ก็
อ๋อถูก
เสียวไว้
เลยว่าเออ
ไปซื้อ
เออธูปอยู่ในนั้นตอนนี้ก็เลยถอดออกมาไว้ว่าสิจุดขอนั่นล่ะ
อืม
ธูปตัวนั้นน่ะก็เลยว่าจังไดก็สิมาขอมื้อนี้นะคิดว่าจะได้ก็สิมาอยู่แล้วก็ ไปเข้าความฝันแล้วก็ฝันว่าเจ้าของนาเพิ่นมาเมื่อคืนนี่เพิ่นมานี่ล่ะ มาทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นเด้
ครับ
อืม
มาหลายคนอยู่ลูกหลานเพิ่น
โอ้
ว่ามาถางมาหยังแถวนี้ล่ะ
มาบริวาร
เออเพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นถางทำความสะอาดให้นะ ทางต้นไม้ต้นหยังจนได้คน
อืม
ซอยเพิ่นบ่ละพวก คนใส่รถสุกเนาะ ก็เลยว่าโอ้มื้อดีละมื้อนี้ก็เลยมาก็เลยถางให้เพิ่นทำความสะอาดให้เพิ่นนี่
อืม
ปู่ตาแหกเพิ่นได้ดีอกดีใจเพิ่น
ก็ถือว่าฝันเป็นจริงแล้ว
ฝันเป็นจริง
เบื้องต้น
เบื้องต้นก็คิดว่าเป็นจริงแหละ
ครับจั่งใดก็ปู่ตาแหกเอ้ย
วันนี้แนวทางโชคลาภนี่ก็อาจจะเป็นจริงอยู่เด้อมื้อนี้
จั่งใดก็เข้าสามตัวตรงๆเด้อลูกหลานหรือ ซี เอฟ ซี
พี่น้องเพิ่นจะได้ซอยเฮ็ด
เพิ่นได้โชคได้ลาภสิได้ซอย
เฮือนเฮ็ดซ่านให้อยู่ไหมเนาะ
เอาเห็นเอ่อศาลใหม่
ศาลใหม่เล็กๆน้อยๆพอได้
ให้ได้อยู่ได้เซาสิบ่ถูกแดดดึกฝน
อยู่ได้เซาพอได้
หลบฝนเนาะ
หลบฝนหลบแดดไปก็ปู่ก็
ครับ
ให้ เขาคือเก่าแล้วปู่เอ้ยตรงๆคือเก่าแล้วปังๆคือเก่าอย่า
ครับ
ต้มอย่าตัวขออีกบ่หลายดอกอีกสามอีกสี่งวด
สาม สี่งวด
เออเขามาสามเนาะ
เอาให้พ่อเดือนสรุปสุดท้าย ขอให้พร เอฟ ซี นะครับผม
ครับก็นี่แหละก็คือตัวเลขเนาะก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงเห็นแล้วล่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่เข้ารับชมของทาง ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านหรือว่าแสงทองพารวยผู้ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด เมื่อนี้ก็ได้มาตามแนวทางโชคลาภให้ เอฟ ซี ให้พี่น้อง กับ
ครับผม
ศาลปู่ตาแหก ที่ว่าเขามาแล้วสามงวดติดๆเนาะ
สามงวดติด ครับผม
แต่รอลุ้นเบิ่งงวดที่สี่นี่จะเป็นจังได
ครับ
บางเทื่อบางที่ปู่อาจจะมีความเมตตาซอยลูกซอยหลานซอยพี่น้อง เอฟ ซีเฮาที่อยู่
และเป็นเรื่องที่หนึ่งอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องบังเอิญคือเป็นจั่งใดแหน่พ่อเดือน บังเอิญ
บังเอิญมันก็คือ
ธูป
ธูปนี่ตามปกติมันมันสิบ่ได้มา
เลขธูปทั้งสองมือ
มาเป็นตัวเก่าเนาะ
โอ้ยหายากหายากแม่น
แล้วเมื่อนั้นก็ได้ตัวนี้เองแต่เพียงแต่สลับตำแหน่งมันซื่อๆแค่ตำแหน่งสลับเนาะผมก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อยู่
ครับ โอ้ เป็นไปได้จั่งใดพี่น้อง ครับผมก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เนาะ
ปาฏิหาริย์อยู่เลย
เป็นเรื่องบังเอิญล่ะ
เป็นเรื่องบังเอิญอยู่เพราะว่าเมื่อนั้นก็ได้ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
มามื่อนี้แปดศูนย์เก้าอันนี้
เอา โอ้มัก
แต่ว่าสิจังใดก็
งามแรงงามแรงครับพี่น้องครับ
เออพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจซอยกันเด้อผิดหรือถือก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับ
ผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้หรอกผมก็อาศัยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นปู่ตาแหกอยู่ตรงนี้เพิ่น
ครับ
อาจจะมีความเมตตาสงสาร
ครับผม
ลูกตาหล่อหลานหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องเนาะที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด ก็เบิ่งแล้วเขารับชมก็ เฮาก็ใส่ดุลพินิจหรือว่า ใส่ วิจารณญาณเนาะในการเบิ่ง
ครับผม
เฮาก็เฮ็ดเป็นเพียงแนวทาง
แนวทางเราก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
อืม เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดดอก
แต่เราอยากให้มันเข้าทุกงวดทุกรอบแหล้วเนาะ
แต่ ที่มันเป็นไปได้ก็เข้ามาแล้วสามงวดติดๆก็ถือว่า
ถือว่ามีปู่ปู่ตาแหกเพิ่นเมตตาและสงสาร
เออปู่ตาแหกเพิ่นสิให้ครบเจ็ดงวด
ครับ
ก็บ่แน่เนาะ
ครับ
เพราะว่าผมก็ขอไว้เจ็ดงวดแล้วก็ขอให้สุดท้ายเนาะก็ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปู่ตาแหกอยู่ตรงนี้เด้อ อืมคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีจง ดลบันดาลหรือว่าโชคลาภให้ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดผู้ที่เขารับชม ก็ ขอให้โชคโชคหมานปังปังเฮงเฮงรวยๆเนาะ
ครับ สาธุ สาธุ
การเงินการงานขอให้ดวงเฮงทุกท่านทุกคนสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ